โยนสามัญสำนึกทิ้งไปซะ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่วัดกันด้วยคะแนน ถ้าไม่ใช่คนที่มีอีโก้มากที่สุดในโลก ก็เป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโลกไม่ได้หรอก
ไม่มีอะไรที่น่ายินดีเท่าการที่ฉันทำแต้มได้
ฉันมีชีวิตอยู่ก็เพื่อเวลานั้น เพื่อที่จะได้ทำแต้ม
นั่นนะคือสไตรเกอร์ใช่ไหมล่ะ
ฉันน่ะจะถือกำเนิดใหม่ที่ Blue Lock แห่งนี้ คนที่จะเป็นสุดยอดสไตรเกอร์ได้
คือฉัน
คือฉัน ทีวีซีรีส์ Blue Lock ออกอากาศในปี 2022